คุณผู้ชมครับชวนไปกินหอย
อืม
นะฮะชวนไปกินหอยแต่เช้าเลยไปกินหอยที่ชะอำตอนนี้เขามีงานอยู่และที่สำคัญนอกจากหอยแล้วมีปลาหมึกด้วยคือเอาง่ายๆนะสมมติว่าพี่ก้อยไปเที่ยวที่งานนี้
แต่เช้าเลยเหรอ แต่เช้า อ๋อ เออ ค่ะ
อยากจะไปตกหมึกเนี่ยลงเรือไปด้วยกันได้เลยนะ
โอ้แล้วเราก็ไปตกแล้วเอาหมึกไอตัวที่เราไปตกได้มากินเหรอ
อย่างนั้น
อืม
สดๆใหม่ๆเลยไปดูกันครับ
5 4 3 2 1เปิดครับ โอ้ ส่งไปด้านหลังครับส่งไปด้านหลัง โอ้สุดยอดเลย ปรบมือดังๆครับผม
แม่ก่อนจะลงเรือฮะก็ต้องมีพิธีเปิดใหญ่โตนิดนึงนะฮะ
เลิศอลังการตัดริบบิ้นกันเลย
ถูกไหมฮะ นี่มีทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะครับท่านณัฐชัยนำพูนสุขสันต์นะครับแล้วก็นายอำเภอชะอำนะครับนายสมศักดิ์แย้มพันนุ้ยนะครับมีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานจำนวนมากเลยทีเดียวนี่แล้วภายในงานนะครับก็มีโอ้โห อาหารเนี่ยให้เลือกละลานตาเลยทีเดียวนะฮะ
โอ้โหดูสิมันสดๆทั้งนั้นเลยเนาะ
เมื่อกี้ ปลาหมึกนี้แบบโอ้โหดูน่าจะแบบเด้งๆกรอบๆเลยนะฮะ
โอ้ ใช่
โอ้โหนี่อะไรอ่ะ เหมือนผัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเนี่ยฮะ แล้วนะครับวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเขาบอกสดๆใหม่ๆครับนี่คือเทศกาลกินหอยตกหมึกแอทชะอำครั้งที่ 22 ครับตรงจุดชมวิว หาดชะอำนะครับจังหวัดเพชรบุรีนี่
เหมือนสปาเกตตี้เส้นดำอะคุณปิ๊กแล้วเนี่ยผัดเครื่องใส่เยอะๆอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ โอ้ดีจังเลยแล้วก็ในงานเนี่ยนะฮะก็มีอาหารให้เลือกช็อปเลือกชิมเนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะครับ
โอ
นี่หอ้ยเชลล์หอยเชลล์
หอยเชลล์หอยเชลล์โอ้โหนี่
มีหอยหวานหอยแครงนะฮะ
ชอบมากสารพัดจะหอยเลยเนาะ
ก็คือเขาบอกว่าเทศกาลนี้นอกจากหอยแล้วมีกุ้งด้วยนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าทุกอย่างสดๆใหม่ๆจริงๆโดยเฉพาะหอยเนี่ยสดๆนะฮะ จับขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะฮะเอามาทำอาหารกันเลยครับแล้วเชฟเนี่ยมาจากโรงแรมชื่อดังด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงร้านอาหารในจังหวัดเพชรบุรีกว่า50ร้านค้านะครับ นอกจากนะครับในงานเนี่ยนะครับจะมีอาหารทะเลที่ปรุงสุกๆใหม่ๆให้ทานแล้วนะครับก็ยังมีการแสดงดนตรีสดด้วยนี่บรรยากาศนี่ ชิลๆกันไปเลยนะฮะโอ้โหดูแต่ละอย่างนี่มันน่าชิมเหลือเกินนะครับ
อืม แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะมันก็จะเด็ดตรงนี้นอกจากหอยจะสดแล้ว
ใช่ครับนอกจากนี้ฮะคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่า เทศกาลนี้ ในเมื่อ1ปีมีครั้งเดียวนะฮะ
ค่ะ
ก็อยากจะพานักท่องเที่ยวเนี่ยไปสัมผัสประสบการณ์ในการลงเรือตกหมึกนิดนึงฮะนี่เขาบอกว่าพาลงเรือไปด้วยนะไหนมีภาพเรือไหมนะครับก็คือลงเรือนะเรือดึกๆเนี่ยมันอันตรายนะฮะก็คือเขาเนี่ยเขาบอกว่าต้องลงเรือตั้งแต่ช่วงแบบช่วงเย็นๆแล้วกันนะครับ
อืม อืม
ค่าลงเรือเนี่ยคนละ100 บาทเท่านั้นเอง
โอ้โห
โอ้ถูกมากจริงๆนะครับใครที่สนใจไปเที่ยวงานนะครับไปได้เลยครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่16กันยายนนี้นะครับที่จุดชมวิวชายหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับนี่สำหรับใครที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนะครับก็ติดต่อไปได้ครับที่สำนักงานเทศบาลเมืองชะอำนะครับหมายเลขโทรศัพท์
อืม
032 472 550 นะครับ หรือว่าจำง่ายๆนะ เบอร์เดียว 1672 ไปเลย
โอ้โห หลายคนตื่นเต้นกันใหญ่เลยบอกโอ้ยกินหอยกันตั้งแต่เช้าวันนี้เลยเหรอเนี่ย บางคนถามเข้ามานะคะมีหอยกี่ประเภทมีหอยตัวใหญ่ๆไหมนี่เบอร์โทรศัพท์คุณเอ้ยติดต่อไปถามก็ได้เลยแต่รับประกันได้ว่างานนี้สด นะไม่มีกลิ่น
โอ้โหดีนี่เนี่ยนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ด
โอ้ นี่ไงที่เขาบอกว่าถ้าจะไปตกหมึกเนี่ยนะฮะก็ไปตกหมึกกันแบบนั้นแต่ก็คงจะไม่ได้ออกดึกๆมั้งเพราะว่าพอออกดึกๆเนี่ยมันก็อันตรายเหมือนกันนะหรือว่าบางทีเขาอาจจะมี safety ให้นะถูกไหม
ก็น่าจะมีอ่ะแล้วลงเรือไปกับเขาเขาต้องใส่ชูชีพใช่ไหมคะนี่เป็นงานท่องเที่ยวงานใหญ่ของจังหวัดเลยนะ
มี นะ